สวัสดีครับผมยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hello Sunday นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการใช้งานกุญแจรีโมท KOS แบบถ่านหมดนะฮะในลักษณะที่ถ่านหมดแล้วเราจะใช้งานยังไงตั้งแต่ขึ้นรถสตาร์ทรถแล้วก็ยันลงรถกันไปเลยนะครับผม แล้วก็ตบท้ายด้วยนี่เลยการเปลี่ยนถ่านนะครับผมอันนี้ผมซื้อมาแผงละ20 บาทก็จะได้5ก้อนไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าแต่ก็เอามาลองดูนะครับผมปกติ ถ้าเกิดเราซื้อที่เซเว่นก็จะประมาณก้อนละ50 บาทตอนหนึ่งก้อนนะครับผมประมาณ50 บาทประมาณนี้ อันนี้แผงหนึ่ง20 บาทได้5ก้อนเลย ก็ไม่รู้มันจะใช้งานได้หรือเปล่า สำหรับกุญแจดอกนี้นะผม มีอาการแบตอ่อนนะไฟเตือนในลักษณะแบบนี้นะผมเป็นลูกกุญแจผ่าครึ่งแบบนี้ เตือนมา ประมาณ3 ปีแล้วนะผม อันเนี้ยเพิ่งจะหมดเกลี้ยง ฉะนั้นก็ถ้าเกิดมันเพิ่งจะเริ่มกระพริบก็ยังไม่ต้องตกใจนะผมว่ามันจะหมดเร็วหรือเปล่าผมว่ามันก็ใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันนะฮะ โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราก็ไปชมรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันใช้งานยังไงไปครับ และนี่นะครับผม เราก็อยู่กันข้างนอกรถแล้ว ทีนี้เราจะมาเปิดประตูรถกันยังไงรถมันล็อกอยู่นะครับผมเราจะกดปลดล็อกตรงนี้ ก็ไม่ได้นะครับผมดูไฟไม่ติดเลยใช่ไหม กดยังไงก็ไม่ได้นะฮะผมนี่เปิด หรือเราจะกดปุ่ม ก็ไม่ได้อยู่ดีนะวิธีการเปิดรถของเรานะครับผมก็คือเอากุญแจนี้ออกมา ก็มาฝั่งคนนั่งข้าง เสียบไปเข้าไปเลยครับผมหมุนทางขวานะครับผม นี่ก็เปิดได้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมดึงกุญแจออกมาด้วย แบบนี้ครับผมเปิดอันนี้ เราจะเปิดประตูอื่นยังไม่ได้นะลองดูเห็นไหม อาจจะยังเปิดไม่ได้ฉะนั้น เราต้องเข้ารถมาแล้วก็เอื้อมมาเปิดฝั่งนี้ ฝั่งคนขับนะ เพื่อเราจะได้ไปเปิดประตูฝั่งคนขับได้อันนี้ก็กระโดดข้ามไปเลยก็ได้นะผมไม่ต้องปลดล็อกแต่อันนี้พอดีผมจะเดินอ้อมไปนั่งอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เลยปลดล็อกก่อนเพื่อจะให้ประตูทุกบานเนี่ยมันเปิดได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองไปนั่งฝั่งคนขับกันเลยดีกว่าครับไป ครับผมตอนนี้ผมก็ย้ายมานั่งฝั่งคนขับเรียบร้อยแล้วนะครับผมกุญแจเมื่อกี้อย่าลืมถอดมานะครับผมถอดมาแล้วก็ประกอบกลับให้เรียบร้อยแบบนี้ โดยปกติแล้วเราขึ้นรถมาแล้วเราก็จะกดปุ่มสตาร์ทเลยใช่ไหมครับกุญแจอันนี้กุญแจยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับกุญแจยังอยู่นี่ ผมยังถือกับมันอยู่กดปุ่ม กดปุ่มตรงนี้ โดยปกติแล้วมันจะขึ้นเป็นไฟสีแดงก่อนถ้าเกิดเรายังไม่ได้เหยียบเบรกนะครับผมแล้วกดอีกทีก็จะเป็นสีเขียวแต่ยังไม่สตาร์ทถ้าเราไม่เหยียบเบรก แต่อันนี้ ผมลองเหยียบเบรกค้างไว้นะครับผม เหยียบเบรกแล้วกด เห็นไหมครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่ากุญแจเราถ่านหมดนั่นเองนะครับผม วิธีการสตาร์ทนะครับผมก็คือ เอากุญแจเนี่ยครับผมใส่ไว้ในช่อง นี่เห็นช่องสี่เหลี่ยมๆตรงนี้ไหมครับ เอา ทางปุ่มนะครับขึ้นนะผมเอาดอกกุญแจเนี่ยลงหรือโลโก้ฝั่งโลโก้เนี่ยลง ครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลย นี่แบบนี้เอาให้สุดนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะลองเหยียบเบรก แล้วมากดปุ่มสตาร์ทกัน นี่แบบนี้นะผมคราวนี้ก็ สตาร์ทรถเตรียมออกไปเที่ยวได้แล้วครับผมอย่าลืมนะผม เปิด กระจกด้วยนี่แบบนี้ แล้วก็คาดเข็มขัดไปได้เลยทีนี้ออกรถได้แล้ว แล้วมีอีกอย่างหนึ่งครับผมถ้าเกิดเรา สตาร์ทแล้วเราสามารถถอดกุญแจออกได้เลยแบบนี้ไม่ต้องเสียบคาไว้นะครับผมก็ยังสามารถขับได้ปกติ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่มันหายไปนะผมถ้าเกิดกุญแจเราถ่านหมด ก็คือเวลาเราลงรถทั้งนั้นที่เราสตาร์ทรถอยู่อันนี้คือสตาร์ทรถอยู่นะฮะ เราลงรถไป นี่กุญแจอยู่ด้านนอกแต่เสียงเตือนมันหายไปสังเกตไหมครับไม่มีเสียงเตือนเปิดแล้วปิด นี่ ปกติแล้วมันจะมีเสียงเตือนนะครับผมถ้าเกิดกุญแจอยู่ด้านนอกทั้งที่รถยังสตาร์ทอยู่ มันจะดังตีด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 เหมือนเตือนเราครับผมว่าเฮ้ยกุญแจอยู่ข้างนอกรถนายยังสตาร์ทรถอยู่นายจะไปไหนอะไรอย่างนี้ โอเคพอเราสมมุติว่าเราขับรถจนถึงที่หมายแล้วบืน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 ไปถึงที่หมายแล้วนะครับผม เราต้องการจะดับเครื่อง อย่างแรกเลยเราอย่าลืมพับกระจกข้างเข้านะเพราะว่ากุญแจเราแบตหมดเรากดปุ่มเนี่ยมันไม่พับให้ นะ พอเสร็จแล้วเราต้องการจะดับเครื่องถ้าเกิดเราถอดออกมาแบบนี้ครับผมดับไปเปิดประตูมันจะปกติครับไม่มีอะไรแต่เกิดผมลืมกุญแจไว้ล่ะ นี่เสียบไว้เหมือนเดิมนะผมเสียบไว้แบบว่าลืมถอดออกมา เสร็จแล้วดับเครื่อง แบบนี้ มันไม่มีเสียงเตือนใดๆพอผมเปิดประตู นี่มันจะมีเสียงเตือนแบบนี้ฮะ แต่มันก็คือจะเตือนประมาณว่าเอ้ยนายลืมเอากุญแจลงจากรถนะ หรือว่าลืมถอดกุญแจออกนะ กลับมาเอาด้วยอะไรอย่างนี้ ครับผม พอเสร็จแล้ว ลงรถ ล็อกเราจะใช้ล็อกตัวนี้เอานะครับผม หลายๆคนคิดว่า กุญแจเนี่ยใช้ล็อกได้ไหม กุญแจเนี่ยล็อกได้ครับแต่ว่ามันจะล็อกแค่ฝั่งเดียวผมลองนะอันนี้ผมปลดล็อกก่อนเปิดประตูลงรถไป เสร็จแล้วอันนี้มันก็ยังเปิดได้อยู่นะฮะ แล้วผมเอากุญแจเสียบ แล้วหมุนล็อกหมุนล็อกคือหมุนซ้ายนะผมฝั่งนี้ล็อก แต่ว่าบานอื่นเนี่ยมันไม่ล็อก หรือว่าอันนี้ก็ตามนะฮะ เห็นไหม เปิดได้ปกติเลยแต่อันนี้ยังล็อกอยู่ โอเคฉะนั้นแล้ว เราต้องไปล็อกที่ประตูฝั่งคนขับนะครับ เนี่ยครับผมล็อกแล้วก็ปิดผมลงรถก่อนผมจะขึ้นมาบนรถทำไมเนี่ย เสร็จแล้วนี่เห็นไหม ล็อกหมดทุกบานนะครับผม อย่างเท่านี้นะฮะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันได้ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำวิธีการ เดี๋ยวก่อนผมขอเข้ารถก่อน ต่อไปนะครับผมจะเปลี่ยนถ่าน เข้ารถก็ต้องนะครับไขฝั่ง ข้างคนขับแล้วเอื้อมเปิดตรงนี้ แล้วก็อ้อมไป <laughs> เพื่อที่จะไปนั่งฝั่งคนขับนะฮะ ดูยุ่งยากนะถ้าเกิดแบตหมดถ่านหมดเนี่ย ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ถ่านหมดเลยดีกว่าครับเอาไว้ให้มันอ่อนๆอ่อนๆสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนได้แล้วครับผมโอเค ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนถ่านกันนะฮะ โอ้โอ้โอ้ไหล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  วิธีการเปลี่ยนนะครับผมก็คือ ใช้ไขควงปากแบนนะครับผมอันเล็กๆ1อัน หรือถ้าใครมีเล็บแบบแข็งแรงหน่อยนะครับผม ก็สามารถใช้เล็บก็ได้แต่ว่าผมไม่แนะนำนะผมกลัวเล็บเสีย ก็คือเล็บจิบตรงนี้ฮะแล้วก็ แงะให้มันรอบให้มันออกนะ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแงะก่อนนะครับผมเพราะว่ามือเดียว มันจะแงะลำบากหน่อย โอเคสักครู่นะครับ นี่นะครับผมแงะออกมาแล้ว แล้วก็เอาไขควงปากแบนอันเดิมเนี่ยครับผมงับถ่านออก นี่แบบนี้ ถ่านใหม่เตรียมเลยเอาก้อนไหนดีก้อนสุดท้ายนี่แหละ เรามาลองดูกันนะผมว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า วิธีการใส่ก็ เอาด้านที่มันปิดตัวหนังสือนะครับผมขึ้น แล้วก็แหย่เข้าฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้มันมีตัวล็อกนะฮะ แหย่เข้าไป แบบนี้ กดลงเลยครับผมนี่เท่านี้ก็แน่นแล้ว กุญแจประกบไว้เหมือนเดิม บีบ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 ให้แน่น โอเคบีบครบทุกอันแล้วนะครับผมก็ประกอบกุญแจเข้าเหมือนเดิม นี่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราลองกด มีไฟแล้วเห็นไหมครับ โอเคแสดงว่าใช้งานได้ผมลองสตาร์ทดูซิ อันนี้กุญแจถือไว้อยู่เอาวางไว้นี่ อย่าเบรกแล้วสตาร์ทโอเค ถือว่าผ่านนะผมถ่าน20 บาททุกอย่าง5ก้อนแต่ไม่รู้ว่าใช้ได้นานขนาดไหน แต่ครั้งก่อนที่ใช้ก็คือนู่นนะครับ มันกระพริบ เนี่ยครับผมกุญแจมันจะกระพริบแบบนี้ ประมาณ3 ปี จะกระพริบอยู่ในลักษณะอย่างเงี้ยผมที่ผมลองใช้ดูตั้งแต่แบบถ่านอ่อน แล้วก็ลากมาเลยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับถ่านเลยครับผมใช้มาเรื่อยๆเลย นะฮะ ก็ประมาณ3 ปีแต่อันนี้มันกระพริบอยู่แสดงว่าถ่านเนี่ยมันก็ไม่เต็มเหมือนกัน แต่มันก็คือใช้งานได้นะ ลองดับ เหยียบเบรกเนี่ยครับนี่กระพริบแบบนี้เลย นี่ก็คือแบบว่ามันจะบอกว่าถ่านเราอ่อนนั่นแหละแสดงว่าถ่านมันมาไม่เต็ม อ่ะฮะ เหยียบเบรกแล้วสตาร์ท ก็ยังใช้ได้ก็ถือว่าใช้งานได้ครับผมโอเคไม่น่าเกลียดหรอก5ก้อนได้ทั้ง5ก้อนก็ใช้ได้ผมว่าใช้ได้นู่นอ่ะก้อนละปีก็ยังได้อ่ะ ฮะ ก็ประมาณนี้นะผมวิธีการใช้กุญแจ KOS ตอนแบตหมดนะฮะผมว่าใช้ยังไงขึ้นรถยังไงสตาร์ทรถยังไงครับลงรถยังไงล็อกรถยังไง ตามขั้นตอนเลยฮะผมแล้วก็วิธีการเปลี่ยนถ่านนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็มีรีวิวไปบ้างแล้วผมที่เคยทำคลิปไปวิธีการเปลี่ยนถ่าน ใช้กุญแจรีโมทก็เคยทำแล้วแต่ว่า อันนั้นจะไม่มีวิธีการล็อกรถนะฮะ อันนี้ก็จะมีวิธีการล็อกรถด้วยนะโอเค สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมขับรถให้สนุกและปลอดภัย ครับผมขอให้โชคดีกันทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย